เมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมา ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมและศูนย์อบรมเยาวชนเพชรบุรี ผู้ปกครองและคณะญาติได้เข้าร่วมพิธีตัดปอยผมแด่นาคธรรมทายาทในโครงการอุปสมบทบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยนาคธรรมทายาทได้กล่าวคำขอตัดปอยผมจากผู้ปกครองและคณะญาติ ก่อนที่ท่านประธานสงฆ์จะได้เมตตาตัดปอยผมให้แก่นาคธรรมทายาทเป็นปฐมฤกษ์ค่ะ จากนั้นผู้ปกครองคณะญาติและสาธุชนก็ได้ตัดปอยผมแก่นาคธรรมทายาท ท่ามกลางความปลื้มปิติของผู้ปกครองที่ได้ส่งเสริมและสนับสนุนให้บุตรหลานได้บรรพชาและอุปสมบท เพื่อที่จะได้เรียนรู้หลักธรรมอันทรงคุณค่าของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อผู้ปกครองได้ตัดปอยผมบุตรหลานและคนในครอบครัวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คณะสงฆ์ก็ได้มอบ คณะสงฆ์ก็ได้ทำการปลงผมแก่นาคธรรมทายาท พร้อมกันนี้ได้ให้โอวาทอันเป็นแนวทางให้แก่นาคธรรมทายาทให้มีกำลังใจ มีศรัทธาที่จะเป็นอายุของพระพุทธศาสนา จากนั้นนาคธรรมทายาทก็ได้ประกอบพิธีขอขมาผู้ปกครอง โดยคณะเจ้าภาพผู้อุปถัมภ์โครงการได้น้อมถวายผ้าไตรจีวรแด่ท่านประธานสงฆ์ ก่อนที่นาคธรรมทายาทจะได้แปลแถวเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี เพื่อประกอบพิธีขอขมา ซึ่งนาคธรรมทายาทได้กราบผู้ปกครอง พร้อมทางได้กล่าวขอขมาและรับบาตรพร้อมทางผ้าไตรจากผู้ปกครองด้วยความปิติ โดยวันนี้นับเป็นอีกหนึ่งวันที่ผู้ปกครองรอคอย ที่จะได้เห็นบุตรหลานและคนในครอบครัวจะได้บวชภายใต้ร่มผ้ากาสาวพัสตร์เป็นการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา ตอบแทนคุณบิดามารดา ถือเป็นการสร้างมหากุศลครั้งยิ่งใหญ่ ซึ่งการเข้ามาอบรมครั้งนี้ นับว่าเป็นโอกาสที่ดีที่สุด เพราะผู้บวชจะได้ใช้เวลาในการศึกษาธรรมะขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และการจัดพิธีขอขมาในวันนี้ต่อบิดามารดาและญาติมิตร ก็เพื่อความบริสุทธิ์บริบูรณ์ของกายวาจาใจ พร้อมที่จะประกอบพิธีบรรพชาอุปสมบทต่อไปค่ะ ก็ต้องขอกราบอนุโมทนาบุญนะคะกับนาคธรรมทายาททุกท่านค่ะ ที่ได้เข้าร่วมพิธีตัดปอยผม พิธีขอขมา มอบบาตรและผ้าไตร ในโครงการอุปสมบทบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมและศูนย์อบรมและศูนย์อบรมเยาวชนเพชรบุรีค่ะ